นุ่มนวลชวนเชื่อเมื่อได้พบเห็น ท่าทางเยือกเย็นเป็นคนมีอุดมการณ์
วันที่ 10 เมษายน 2565 ที่อาคารพรหมชีวา เลขที่ 126 ตำบลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ดร.สุขุม วงศ์ประสิทธิ ประธานกรรมการบริษัทพรหมชีวาจำกัด พร้อมด้วยคุณเตือนใจขันติอยู่ กรรมการผู้จัดการบริษัท ร่วมให้การต้อนรับ คุณอรุณพร อนุกูลไพบูลย์ กรรมการผู้จัดการบริษัทเวลเนสเอเชียจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยาสมุนไพรเบญจออยล์ พลัส ที่มาร่วมปรึกษาหารือในเรื่องการร่วมดำเนินการโครงการจิตเมตตากายใจผ่องใสทำบุญถวายชุดสมุนไพรสังฆทานเพื่อถวายการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ 100,000 รูปที่จะร่วมกับทางสมาคมพัฒนาองค์กรสมุนไพรไทย 8.0 สู่สากลในการเดินหน้าต่อสู้กับโรคภัยของมนุษยชาติโดยจะเริ่มจากพระภิกษุสงฆ์ซึ่งถือเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักปณิธานของพรหมชีวาในการยกพระพุทธศาสนาให้เป็นศาสนาเอกของโลกและเป็นการยกอายุพระพุทธศาสนาให้ครบตามวาระความเป็นจริงและจะเริ่มนำร่องปฐมฤกษ์ณวัดบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครในวันที่ 13 เมษายน 2565 นี้ ดร.สุขุม วงศ์ประสิทธิ ประธานกรรมการบริษัทพรหมชีวาจำกัดในฐานะนายกสมาคมพัฒนาองค์กรสมุนไพรไทย 8.0 สู่สากลและประธานชมรมยกพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาเอกของโลกเป็นผู้ริเริ่มโครงการดังกล่าวขึ้นในการดูแลสุขภาพของพระสงฆ์ซึ่งปัจจุบันมีพระภิกษุสงฆ์จำนวนกว่า 300,000 รูปด้วยสภาพแวดล้อมสังคมเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันการทำบุญตักบาตรให้แก่พระสงฆ์ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยจากเดิมที่มีการปรุงอาหารแบบประณีตอาหารที่เป็นยาโอสถใส่บาตรพระสงฆ์หรืออาหารที่บำรุงสุขภาพกลับเป็นอาหารด่วนๆเร่งรีบตามสภาพสังคมเศรษฐกิจดังกล่าวจึงส่งผลให้ปัจจุบันพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากมีปัญหาเรื่องสุขภาพอาทิความดันเบาหวานส่งผลให้การไหลเวียนของระบบเส้นเลือดหลอดลมและโรคภัยไข้เจ็บสะสมแก่พระภิกษุสงฆ์จำนวนมากดร.สุขุม วงศ์ประสิทธิได้กล่าวว่าตนเองได้จัดกิจกรรมโครงการจิตเมตตากายใจผ่องใสทำบุญถวายชุดสมุนไพรสังฆทานเพื่อถวายการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ 100,000 รูปมีระยะเวลาดำเนินการ 180 วันในการนี้ตนเองได้นำสมาคมพัฒนาองค์กรสมุนไพรไทย 8.0 สู่สากลบริษัทพรหมชีวาจำกัดและบริษัทเวลเนสเอเชียจำกัดซึ่งเป็นบริษัทกัลยาณมิตรเข้าร่วมโครงการ โดยการจัดชุดสมุนไพรสังฆทาน จะเป็นการนำผลผลิตที่ตกผลึกของพรหมชีวา อาทิ น้ำมะขามบิ๊กป้อม ถุงสมุนไพรฤาษี8ตน ร่วมกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทเวลเนสเอเชียจำกัด เป็นอาหารเสริมและสมุนไพรสกัดในชื่อแบรนด์เบญจออยล์ พลัส อาทิ สารสกัดขมิ้นชัน และสารสกัดสมุนไพรอีกหลายชนิด โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการอย่างชัดเจน ในการช่วยเหลือสังคม และเป็นการยกยอต่อยอดพระพุทธศาสนาไปในตัว จะเป็นการถวายชุดสมุนไพรสังฆทาน เพื่อถวายการดูแลสุขภาพพระสงฆ์จำนวน 100,000 รูป และการนำปัจจัยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว จัดตั้งกองทุนเพื่อสร้างโรงพยาบาลสงฆ์แพทย์แผนไทย เพื่อถวายการดูแลรักษาพระภิกษุสงฆ์และผู้สูงอายุ สนับสนุนการจัดตั้งกองทุนสมาคมพัฒนาองค์กรสมุนไพรไทย 8.0 สู่สากล เพื่อปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของสมาคม 8 ประการ และจัดตั้งกองทุนพัฒนาคนไทยให้มีอายุขัยเฉลี่ย 120 ปี ด้วยตำรับสมุนไพรไทย และการแพทย์แผนไทยสู่สากล ซึ่งโครงการดังกล่าวจะเริ่มเปิดปฐมฤกษ์ในวันที่ 13 เมษายน 2565 ณ วัดบางกระเจ้า ตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร โดยวันดังกล่าวจะมีคณะหมอพยาบาลจะออกให้บริการตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์และผู้สูงอายุ รวมถึงประชาชน จากนั้นจะเป็นการร่วมถวายชุดสังฆทานสมุนไพรให้แด่พระภิกษุสงฆ์และผู้สูงอายุ ซึ่งตนเองในนามนายกสมาคมพัฒนาองค์กรสมุนไพรไทย 8.0 สู่สากล และประธานชมรมยกพระพุทธศาสนาให้เป็นศาสนาเอกของโลก 8,000 ปี จึงได้อยากบอกบุญผ่านไปยังพุทธศาสนิกชน มาร่วมบุญในการบริจาคทรัพย์ซื้อชุดสมุนไพรสังฆทานเพียงชุดละ 999 บาท เพื่อร่วมกันถวายสังฆทานบุญในครั้งนี้ โดยโครงการดังกล่าวมีจุดประสงค์ที่เป็นหัวใจร่วมกันก็คืออานิสงส์แห่งการให้ ติดต่อสอบถาม บริษัทพรหมชีวาจำกัด สมาคมพัฒนาองค์กรสมุนไพรไทย 8.0 สู่สากล โทร 087 405 9339
127, I'm a teacher. Everything I have, I